เดตให้ฟังกันเหมือนเดิมเมื่อคืน
ถูก
มีเตะ
ช่วงเช้ามืดเลย
มืดเลยเตะ
อ๋อเมื่อเช้ามืดใช่ไหม
เช้ามืดเลยอ่ะเออ
5:30
อุ่นเครื่องลิเวอร์พูลกับเซบีย่านะครับ
ครับ
ครับผม
เตะที่อเมริกาที่เฟนเวย์พาร์คเมืองบอสตันนั่นแหละนะฮะเป็นสนามเบสบอลนะเล็กๆแต่ว่าทำเป็นสนามบอลเมื่อคืนใช่
นะ อ๋
อืม
ใช่
อนะครับครึ่งแรกเนี่ยตัวหลักลิเวอร์พูลลงหลายคนเลยนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันไวเนอร์ดุมโรเบอร์สันฟานไดอาโนนะฝั่งเซบีย่าก็โนริโต้นำทัพ
อ่า
ตัว
ครับ
นะครับ
หลักเยอะนะครับ
นะแล้วก็ขึ้นนำก่อนจากเซบีย่าเนี่ยขึ้นนำก่อนนะครับจากลูกยิงเสียบเสาไกลของโนริโต้เลย
โอ้ยิงสวยมาก
นาทีที่37นะแล้วก็ก่อนจะจบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมาตีเสมอจากดีวอกโอริกี้คือตัวใหญ่มากเลยวิ่งใหญ่กว่ากองหลังของเซบีย่าอีกอะ
หมายถึงโอริกี้อะครับ
ครับ
โอริกี้ตัวใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเลย
แล้วยิงจ่อๆตะข่ายแทบขาด
แบบจังหวะบอลมันขุกขิกมาเข้าทางพอดีอ่ะ
ถูกต้อง
ครับผม
อาจเต็มข้อเข้าไป
เออ
ครึ่งหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนนะก็ตามกฎกติกาของรายการนี้ต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งในช่วงครึ่งหลัง
อืม อืม
ยกแผง
นะ นาทีที่76โอ้โหจังหวะนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลถึงกับแบบตบโต๊ะเลย
ดราม่าครับ
อืม
บอกเฮ้ยนี่มัน pre-season นะเว้ย
เออ
อืม
เล่นอะไรขนาดนี้นะครับโยริส
ยายงใช่
ยายง นะของเซบีย่าไปเข้าสกัดนะครับเจ้าหนูยัสเซอร์ลารูซี่
อืม
ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลโดนหามออกจากสนามนี่ครับตัวลอยเลย
คือผมบอกเลยว่า เป็นพืช
ไม่มีความจำเป็น
ไม่ผมว่ามันเป็นพฤติกรรมที่โคตรน่ารังเกียจเลย
ใช่
น่ารังเกียจมากอ่ะไอคนเตะอ่ะคือมันไม่ใช่การ tackle ในเกมอ่ะ
นี่มันเอาขาอย่างเดียว
อันเนี้ยคือเห็นไอ้ดาวรุ่งเนี่ยวิ่งผ่านไปใช่ไหม
ใช่
เดินไปมันเตะเหมือนคนหาเรื่องกันอ่ะ
แล้วขาเนี่ยบิดบิดอย่างนี้เลย
เออ
คือแบบตัวลอยอ่ะคือคุณคิดดูอ่ะเตะให้ขาลอยได้อ่ะ
นะตัวลอยเลยอ่ะ
อืม
สองข้างอ่ะคือคุณต้องเตะแรงมากอ่ะ
แล้วคุณเห็นไซส์ตัวยายงป่ะโอ้
ใช่ โอ้โหตัวเบลเลอร์
ยแม่งอยากกะยักษ์
คือจังหวะเนี้ย คือมันยิ่งกว่าใบแดงอีกอะ
ใช่
นะครับแล้วก็โดนไล่ออกจากสนามไป
เนี่ยดูขาสิ
คือปกติอุ่นเครื่องเนี่ยนะใบเหลืองไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะนี่ใบแดง
เนี่ย คือมันอาจจะมีแต่มันควรจะเป็นเกมแบบ
มีชิงถ้วยนิดนึงเออ
เข้มข้น มันต้องเข้มข้นกว่านี้ไอ้ pre-season ใครเขาบ้าเข้าสกัดแบบนี้อ่ะ
ใช่
เจมส์มิลเนอร์ก็ด่าบอกว่าไม่ควรเลยบอกว่ามันคือแมตช์ pre-season มันไม่ควรจะมีลักษณะต้องโดนใบแดงเลยอ่ะ
ใช่ คือไม่ควรเลยนะครับแต่ว่าเซบีย่า10
อืม
คนมาได้ประตูชัย
อืม
นะครับจากอเลฮันโดโปรโซนาทีที่ 90นะแล้วก็จบเกมนะครับเป็นเซบีย่าชนะ2-1
ครับ เป็นอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลแพ้ในเฟนเวย์พาร์คนะ
เป็นเหมือนเป็นอาถรรพ์
อ๋อ
เล่นที่นี่3 ครั้งแพ้หมดเลย
ครับ
ครับ
นะแพ้โรม่า2
โรม่า
ครั้ง 2014 กับ 2016 แล้วก็แพ้เซบีย่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่เท่ากับว่า pre-season แพ้ต่อเนื่องจากตอนแพ้ดอร์ทมุนด์ด้วยใช่ไหม
2 นัดติด
อืม
แต่ผมบอกเลยว่า pre-season อย่าเพิ่งไป
มันจิ๊บจิ๊บเอาเด็กลง
ตีความอะไรมาก
ตัวหลักเขายังไม่มาเลย
เดี๋ยวรอพวก3ตัวรุกกลับมาก่อนดีกว่าพวก ซาร่า
มาเน่
ฟีมิโน่พวกเนี้ย
นี่อาจจะไม่ทัน
มาเน่เนี่ย อาจจะทันนัดเปิดฤดูกาลแต่คอมมูนิตี้ชิลด์ไม่ทันแน่นอนแล้วคล็อปบอกละ
อืม ครับผม อืม
ทีนี้คล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บของดาวรุ่งที่โดนเตะตัวลอยด้วย
ครับเขาก็บอกว่ายังไม่ทันเปิดฤดูกาลเลยมันเร็วเกินไปที่ผมจะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกแย่กับสถานการณ์นี้มากขนาดไหนคือแบบก็คงอยากจะว่าแหละอยากจะด่าว่าแบบทำไมเล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมพูดถึงอาการนักเตะของผมดีกว่าอาการของเขาเนี่ยถือว่าโชคดีที่ยังไม่เจ็บมากนักนะครับแต่แน่นอนว่าเราต้องเช็คให้ถี่ถ้วนอีกครั้งนึงเขาได้รับบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวนั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพอผมเข้าไปดูในห้องแต่งตัวเนี่ยเขาก็ดูว่าโอเคขึ้น
อ่า อ่าอ่า อืม ครับ อืมอืม
ดีขึ้นไม่ได้น่ากลัวจนเกินไป
อืม
ครับ
ครับส่วนในกรณีของยายงเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะหลังจบเกม
เป็นยังไงเอ่ย
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ก็ออกมาขอโทษบอกว่าขอโทษบอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าสกัดให้เจ็บ
โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจคุณพี่นี่
<laughs> อันนี้เป็นมุมมองของนักเตะไงเขาออกมาให้สัมภาษณ์เอาปีเตอร์โบ๊ทถ้าคุณเป็นยายงคุณจะออกมาไหมล่ะเฮ้ยผมตั้งใจเข้าสกัด
โอ้โห ไม่ผมจะบอกว่าผมขอโทษที่ผมควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อย่างนี้มากกว่า
คือมันต้องออกมาแบบเบรกกระแสหน่อยนะแต่ก็เราก็ แล้วแต่วิจารณญาณ
แต่ จังหวะนั้นดูจริงๆนะผมก็พยายามมองอยู่ว่าเขาคิดยังไงของเขาแบบอยู่ดีคือมันไกลมากแล้วเขาวิ่งเข้าไปอ่ะวิ่งเข้าไป
ใช่ <laughs>
คือไม่ได้มองบอลเลยมองขาเต็มๆเลย
ซัดเลยอ่ะ ใช่ใช่
คือใส่ขา
เนี่ยน่าเกลียดมากผมบอกเลย
นะก็น่าเสียดายถ้า
อืม
ตัวนักเตะที่เจ็บอะลาลูซี่เนี่ยจะไม่ได้ลงสนามเพราะว่าโดนสถานการณ์แบบนี้
อืม
ครับเพราะภาวนาให้ไม่เจ็บหนักแล้วกันเนาะ
น่าเสียดาย ครับผม ขณะเดียวกันวันนี้ผมกันโตน่าล่าข่าวลิเวอร์พูลให้แทนโค้ชแอคไปก่อนเลยครับก็
จัดไปครับโค้ชแอค
ครับผม
คริสบัสคอมนี่ก็เป็นนักข่าวชื่อดังของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยนะเขาบอกว่าเรื่องราวของเจมส์มิลเนอร์
ครับ อืม
สัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังคงเป็นที่สงสัยอยู่
ครับ
อืม
ว่าจะต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่านักเตะเพิ่งออกมายืนยันว่ายังไม่มีวี่แววจากสโมสรเลย
ครับ
นะครับเขาบอกว่าจากที่เราเป็นอยู่ผมบอกได้ว่า เราเนี่ยติดต่อสโมสรไปแล้ว
อืม
อยากขยายสัญญาออกไปบอกกับสโมสรตรงๆเลยแต่ว่า ทางสโมสรเนี่ยบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
โอ้โห
บอกงี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ข่าวอะไรจากสโมสรอีกเลยสิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้คือแค่โฟกัสกับเกมในการลงสนามแต่ถ้าถามเรื่องสัญญาใหม่แล้วผมต้องบอกว่าผมไม่รู้อะไรจริงๆครับ
อ
บอกแบบนี้เลยื
ยังตอบไม่ได้เลย
ม
ใช่ใช่
ยังตอบไม่ได้ นะโอ้โหแฟนอาร์เซนอลขออภัยแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าอยากให้ต่อแหละ
ครับ
อันนี้คือแบบตัวเนี่ยประสงค์เลย
ใช่ แล้วตัวนักเตะก็บอกว่าอยากต่อด้วย นะครับ
นะเดี๋ยวติดตามดูกันต่อนะครับว่า
ใช่ครับผม
จะเอายังไงเพราะว่าถ้าถามว่าสามารถเล่นในระดับสูงต่อไปได้ไหมแน่นอน
เล่นได้
หลายคนไม่เคยสงสัยในตัวของมิลเนอร์เลย
วันก่อนเนี่ยเอาร่างกายมาให้ดูแบบโหแม่งฟิตมาก
โอ้โห เด็กๆอายอ่ะ
<laughs> ฟิต
แต่ผมเข้าใจมุมลิเวอร์พูลเหมือนกันนะคือด้วยอายุที่มากขึ้นและสัญญาเหลือปีเดียวใช่ไหม
ใช่
ผมว่า ปีที่จะถึงเนี่ยเขาก็ยังวางให้มิลเนอร์เป็นแผนการนำทีมอยู่แล้ว
อืม
อาจจะเป็นตัวอเนกประสงค์ ทดแทนมิดฟิลด์ทดแทนแบ็กซ้ายอะไรพวกนี้และถ้าเกิดว่าเฮ้ยยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนเดิมอ่ะผมว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลยื่นให้เอง
ใช่
ใช่
สัญญาเหลือ1ปีเกิดยื่นตอนนี้แล้วปรากฏว่าเอ้ยเปิดซีซั่นมากลายเป็นฟอร์มไม่เหมือนเก่า
เออ
ผมก็เลยเข้าใจทางมุมของลิเวอร์พูลด้วย
ครับ
คือเขาอาจจะอยากลดค่าเฉลี่ยช่วงอายุภายในทีมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ
นะ